ว้าว ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เดี๋ยวก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันคือเงินกี่บาทกันแน่ ใครเคยงงกับตัวเลขพวกนี้บ้าง วันนี้เราจะมาไขความลับร้อยละให้กระจ่างค่ะ คำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ สัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์เนี่ย จริง ๆ มันก็คือการเทียบทุกอย่างกับ ร้อย ค่ะ อย่างรูปนี้มี ร้อย ช่อง ระบายสีไป ยี่สิบห้า ช่อง ก็คือร้อยละ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ง่ายไหม ร้อยละเนี่ยเขามีร่างแยกนะ หนึ่ง. ร่างเศษส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ ยี่สิบห้า ส่วน ร้อย สอง. ร่างทศนิยม เอาไปหาร ร้อย ได้ ศูนย์จุดสองห้า จำไว้เลยค่ะ เปอร์เซ็นต์คือส่วนเป็นร้อย ท่องไว้ ท่องไว้ ทีนี้ถ้าอยากหาค่าล่ะ เช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเงิน ห้าร้อย บาท แค่เปลี่ยนคำว่าของเป็นคูณ แล้วเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์เป็นส่วน ร้อย ตัดศูนย์เหลือ ยี่สิบ คูณ ห้า เท่ากับ ร้อย บาท เท่านั้นเอง เซฟเงินไปซื้อชานมไข่มุกได้อีก สรุปนะคะ ร้อยละคือการเทียบกับ ร้อย แปลงร่างเป็นเศษส่วนหรือทศนิยมก็ได้ และใช้คิดส่วนลดหรือคะแนนสอบได้เพียบ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด sub เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ไปช็อปต่อละ บ๊ายบาย